เรียบร้อย เรียบร้อย ดูเส้นทางดูเส้นทาง ดูเส้นทางอันนี้คือแบบ ทางลาดอ่ะ นะเดี๋ยวช่วยกันยกรถขึ้นนะครับ นึก ให้ Arm ช่วยยัง ยอมยังนะนึก ให้ Arm ช่วยยัง ยังไม่ให้คำตอบเดี๋ยวจัดให้ <laughs> ก็ ต้องยอมรับนะฮะตรงนี้ ต้องยอมรับต้องยอมรับ ตรงนี้โหด ทั้งชันทั้ง ทั้งหิน ตรงอันนี้ขนาด ยกเป็ดทุกวันนะเนี่ย เป็ดน้อยพันล้านนะ เอาเดี๋ยวเรามาขึ้นกันต่อ สวยจริง ลานหินใหญ่ มา ก่อนนะ นี้ทางที่เรามา ฮัสซูน่าถึงก่อนก็ดีนะไม่เมื่อยมือดี ก็น่าจะจบประมาณนี้นะฮะตอนนี้แบตใกล้หมดละ ขี่ง่ายครับ แรงบิด เยอะมาก เหมือนคนขี่ช้าไม่ได้ฮะ โอเคแต่ขี่สนุกไม่เมื่อยเลยฮะถ้าขี่เซฟเมื่อยตายแน่ครับเห็นอย่างนี้